มีไม่มีเอทีเอ็มครับ
เงินเข้า
ขึ้นว่าตรวจสอบผม
รอตรวจสอบสิทธิ์
ของรัฐอยู่ครับใช่ครับ
อันดับไหนครับ ที่ 3อยู่เลย
เนี่ยมันบอกว่ายังระบบยังแจ้งเตือนอยู่ครับ ก่อนรัฐบาลจะกำหนดว่า ตอนนี้ยังไม่เข้านะพี่
ไม่เข้า
ยังครับยัง
มีที่อันดับไหนไม่
มันยังไม่ขึ้นมีพร้อมเพย์ทสนะ พร้อมเพย์ธกสนะ รีบมาเอาตังค์นะ
มาผูกพร้อมเพย์
ใช่ครับ
รับเงินวันนี้นะ ใจเรียบร้อยคุณเอาแล้ว เข้ายัง เข้าสิ
ยังครับ ขอเลขท้าย
บุญอันแรกนะวันนี้ เข้าแล้วของลูกค้า
หรือถ้าว่ามีถ้าเงินเข้าแล้วกดถ้ามี ATM กดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
อันไหนนี่อันนี้อันไหนเหมือนนี้
ของอาแบ
อ๋อแบเนาะไอ้ยา
นี่ของพี่ทำอะไรเดี๋ยวกดเงินอ่ะ ใช่ครับ แต่ตอนนี้คนที่ได้ก่อนอ่ะก็คือคนที่ ต้องรอประกาศอีกทีนึงยังไม่มีว่าจะให้วันไหนเดือนไหนครับ
ลุงเห็นลุงก็ยังครับว่าเงินหมื่นเข้านี่ครับ ไหนอ่ะ นี่10,000 บาท นี่เงินคนชราใช่ไหม
ผู้พิการครับ
ผู้พิการ
ครับผม102นะครับโอเคครับคุณลุงผู้พิการครับครับผม
ครับ
ก็จะให้ทุนงานเรียนลูก
แล้วก็
ทำทุนขายของนิดหน่อย
เดินซื้อของ
แบบนั้น
เออ
เต็ม 99 บาท เทคโนโลยีร้านทองเนาะเลยตั้งแต่ใช้ชีวิตมา
Sama bute boleh bayar.
Tak biasa. Dah tak ambil duit orang malu.
Jadi pukul 12 tu mudah lah ni. Orang tak lewat aja. Semua dah momek lah. Sikit lagi buah lagi.
สัมผัสอยู่ไปยังไม่มัน
Oh, sampai siap dah. Ya. Bobby tu dia tarik lah. ก็ดีใจนั่นแหละ ว่าผมไอ้ของผมนี่เลขท้ายมันขึ้นเลข 9 นั่น ให้ลูกเรียนแล้วก็ใช้จ่ายในครัวเรือนแบบนั้นแหละก็ขอบคุณครับที่ว่าช่วยเดินไอ้โครงการนี้ให้บรรลุผลสำเร็จ
ซื้อข้าวสารกิน ข้าวปลา ของเล่นของกินนั่นแหละไม่มีอย่างอื่นไม่มี <laughs> ชั่วหน่อยนะ ก็ดีขึ้น ครับขอบคุณครับ รัฐบาล คุณอิงครับ ขอบคุณจันทงชาครับ ที่ช่วยประชาชนครับ